สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถ FORTUNER นะครับรถครอบครัวสวยๆน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ก่อนเราจะไปชมรถนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ เราจะมาแนะนำกันนะครับเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับ สวยงามมากเลย นะครับผม นี่ เริ่มด้วยกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับผม มีกระจกเสริมมาด้านหน้านะครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอกสวยงามเลย ตัวนี้ได้แม็กเป็น ที อี นะครับตัวนี้นะครับผมสวยงามเลยนะครับสี่ล้อยางใหม่สี่ล้อนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับตัวนี้เนี่ยคิ้วกันศาสตร์นะครับ FORTUNER สวยงามเลย นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า น่าใช้แค่ไหนนะครับผม นี่ ปั๊บเข้าให้ด้านข้าง นี่ด้านหลังนะครับเบาะนี่ถือว่าเลี่ยมเลยนะครับ นี่ภายในนะครับสวยงามมากตัวนี้ เบาะนี่คลิปเลยนะครับผมนี่น็อตเน็ตไม่มีขยับสวยงามมาก ภายในนะครับดูหรูหรานะครับหมาเห่ามากเลยนะครับเลี่ยมกิ๊บเลยนะครับอันนี้กล้องเดิมเลยนะครับเรารีวิวให้สดๆเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction ออโต้นะครับตัวนี้นะครับสวยงามมาก นี่ สวยงามเลยนะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลย